คุณนาซานาเอะเนี่ยเขาก็จะมาแนวเดียวกับอาเบะอะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าเดินตามกันมาเลยไปเวลาที่คุณ
เออก็หุ้นญี่ปุ่นมันก็เลยตอบรับดีก็แค่นั้นนะครับ
อ่า แล้วจะต่อเนื่องไหมนี่ตอนที่เป็นอาเบโนมิกเนี่ยคืออยู่แถวๆนี้นะอยู่โซนนี้นะโซนนี้แล้วก็ขึ้นต่อเนื่องไม่ว่าจะเปลี่ยนกี่รัฐกี่นายกก็แล้วแต่
อ่า
คุณ ซานาเอะจะมาต่อตรงนี้ จะมาต่อตรงช่วงที่ไฮอยู่พอดี
ครับ
ซึ่งก็มีโอกาสที่จะไปต่อเหรอ
ผมว่ายังไปได้ยังไปได้ยังไปได้
นี่นะจะต่อไปอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเป็นหุ้นส่งออกด้วยมั้งค่าเงินเขาก็อ่อนด้วยแต่ค่าเงินเขาก็อ่อนค่าจนแบบ เกินคาดเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วครับ
ต่อจากเรื่องนี้จบแล้วนะตลาดหุ้นญี่ปุ่นไปต่อนะ ต้องไปกองทุนที่ลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นไหมหรือว่าไปหุ้นญี่ปุ่นโดยตรงหรือไปที่
อืม
DR ญี่ปุ่น
ไม่ผมไป <laughs> เกาหลี
ทำไมอ่ะ เอาก็มองว่าหุ้นญี่ปุ่นจะขึ้นทำไมไปเกาหลี
คือ ภาพรวมน็อตไม่ภาพรวมภาพรวม North Asia มันโอเคอยู่แล้วภาพรวม North Asia เงินมันเข้าญี่ปุ่นดีก็ดีไปแต่ว่า ญี่ปุ่นมันขึ้นเยอะแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเรื่องนโยบายการเงินอาจจะไม่ได้สอดคล้องก็ได้กับนโยบายการคลังก็เสี่ยงอยู่เงินเฟ้อก็มา ใช่ว่าเศรษฐกิจก็ดูแปลกๆเว้ยเพราะฉะนั้นผมไปเกาหลีดีกว่าสบายใจหรือถ้าจะเอาจริงๆถ้าคุณจะเอา
อืม
North Asia คุณไปไต้หวันก็ได้